แถลงข่าวงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติความสำเร็จแห่งปี สองพันยี่สิบสอง การันตีคุณภาพ ศักยภาพ ธุรกิจ และผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ หนึ่ง และงานประกวด Miss CEO Number One Information สองพันยี่สิบสอง เตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับวงการงานประกาศรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ในการการันตีด้านคุณภาพศักยภาพ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับธุรกิจนั้นๆ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อยอด ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่ง กับรางวัล CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่ง จัดโดยชมรมรักถิ่นสยาม ที่ได้ร่วมกับองค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจไทยสู่สากล จัดขึ้นภายใต้สโลแกน เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง โฟกัสเป้าหมายเพื่อเส้นทางอันสวยงาม ซึ่งได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงป่านวาดสุขสวัสดิ์ปนัดดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงอดิศรอุดมเดชเป็นประธานในการมอบรางวัล โดยได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยมีเหล่าบรรดาคนดังในแวดวงธุรกิจนักบริหาร และศิลปินดารา เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ณ โรงแรมใบหยก นอกจากนั้นภายในงานยังได้ทำการเปิดตัวเวทีการประกวดสาวงาม Miss CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ภายในงานนี้อีกด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็ เอ่อเหมือนการเป็นขวัญกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่ประกอบธุรกิจ นะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับเลือกมาเป็นส่วนร่วมในการฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี ซี อี โอ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวของวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เนื่องด้วยนะคะ องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการไทยธุรกิจสู่สากล ได้กำหนดการแถลงข่าว CEO Number One สองพันยี่สิบสอง และงานประกวด Miss CEO Number One สองพันยี่สิบสอง วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาธุรกิจไทยนะคะ สู่สากลและยังเป็นฉลองความสำเร็จและยกย่องเกียรติให้แก่นักธุรกิจนะคะ ซี อี โอ ดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปี ได้ได้ความเชื่อมั่นยอมรับในธุรกิจมีความบริหารในงานจัดการในการดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และพัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกล อันเป็นที่ยอมรับเดินเดินหน้าสู่ระดับสากลค่ะ
ສະບາຍດີ ກ່ອນອື່ນໝົດຕ້ອງຂອບໃຈອ່າທີ່ວ່າໄດ້ຮຽນເຊີນເຂົ້າງານນີ້ເນາະ ເຊິ່ງມາຈາກລາວ ແລ້ວກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ຮັບລາງວັນນີ້ເນາະ ເປັນອ່າລາງວັນແລກເລີຍເນາະ ຂອບໃຈ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะเป็นผู้บริหารของอาสถาบันสอนสักคิ้วนะคะแล้วก็เป็นศูนย์สอบคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งก็เกี่ยวข้องกับอาชีพในการเสริมสวยแล้วก็รับรองมาตรฐานของช่างเสริมสวยช่างเล็บช่างคิ้วต่างๆซึ่งก็จะเกิดประโยชน์กับกับผู้บริโภคเพราะเราเป็นการคัดสรรนะคะช่างที่มีมาตรฐานจริงๆนะคะเพื่อที่จะไม่ทำให้ผู้บริโภคผิดหวังค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ชื่นใจค่ะที่ที่เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกอาชีพได้มารวมตัวกันแล้วก็คาดหวังว่าอาชีพแต่ละอาชีพอาจจะมาคอนแทคกันแล้วก็ได้สื่อสารกันได้เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศเราได้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าเป็น ซี อี โอ ของจูซอนคลินิกนะคะ เป็นอ่าคลินิกที่ใหญ่ที่สุดในหัวหินนะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ